ว้าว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 อะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนสิ ขอสำรวจก่อน มันคือกล่องของขวัญปริศนาอู้กล่องนี้กล่องใหญ่ที่สุดคือสีฟ้า มีสีเหลือง มีสีชมพูลายๆ แล้วก็มีสีลายชมพูแดง ขาวว้าว มันคืออะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่ในช่อง BOKEH TV นะคะ ก็วันนี้นะคะก็คือคุณพ่อใจดีมากเลยนะคะทุกคน
ไหนคะคุณพ่ออยู่ไหนคะ
นี่ค่ะ
อุ้ยครับผม <laughs> ทำอะไร
<laughs> คุณพ่อนะคะ ซื้อของขวัญมาให้ค่ะ แต่ทุกคนนะคะก็ต้องจับฉลากค่ะทุกคนวันคริสต์มาสค่ะหรือเรียกว่าวันปีใหม่ค่ะ
และวัน เหรอคะพร้อมกันเลยใช่ไหม
ค่ะทุกคน
ปีอะไรปีนี้ปีอะไร
ปี2564
2564หรือปีคศอะไรคะ
พ.ศ. 255
อุ้ย2556 หนูนะโบเก้คุณยายคุณแม่ จับของขวัญชิ้นไหนได้ก็ตามครับ จะมีคำสั่งให้ทำก่อนนะคะเข้าใจไหมลูก มันจะมีคำสั่งบอกว่าให้ทำนู่นให้ทำนี่แล้วต้องทำให้ได้
ค่ะ
เมื่อทำได้ปุ๊บก็จะได้ของขวัญชิ้นนี้ไป แต่บางคนอาจจะโชคร้ายค่ะ จับผิดไม่ได้ก็มีค่ะ
มัน ก็จะมีของคนแก่
อุ้ย
ของคุณแม่
หนูรู้ได้ไงคะ
มีของคุณยายมีของคุณแม่
หนูรู้ได้ไง
มีของโบเก้ ถ้าสมมุติว่าโบเก้
เหรอคะ
จับได้ของคุณยาย หนูก็ต้องใส่โชว์ค่ะ
อุ้ยพร้อมหรือยังคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นแต่ต้องรอคุณยายก่อน
อุ้ยคนนี้เป็นใครคะนี่คะอุ้ยคนนี้คือใครคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่เหรอคะคุณแม่ก็ตื่นเต้นนะคุณแม่บอกเลยครับว่าทุกคนไม่รู้เลยว่าข้างในกล่องทั้งหมด 4 กล่องนี้มีอะไร
ไม่ให้เลือกเหรอพ่อไม่ให้เลือกเหรอ
เลือกไม่ได้จ้า เพราะว่าต้องจับฉลากครับคุณพ่อจะเอากล่องสุดท้ายที่ทุกคนเหลือเอาใครมานั่งตรงนี้ลูก
หรอ
คุณยายค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะทุกๆคน
โอ้คุณยายหนูเหรอคะโอ้ตื่นเต้นมากเลยวันนี้ทุกคนจะได้ลุ้นรางวัลกัน
เสียงเป็นวัยรุ่นมากเลย วันนี้วันอะไรล่ะวันนี้วันอะไรอ่ะ
นี่ครับ
วันปีใหม่ค่ะ
แล้ววันปีใหม่ไทยเหรอคะ
โอเคเดี๋ยวคุณพ่อเอากติกาง่ายๆนะครับผมวันนี้ถือว่าคุณพ่อมีของขวัญให้ทุกคนในบ้านเลยกลัวอะไรลูกจะ
กลัว
กลัวอะไร หนูได้สิ่งไหนหนูต้องใส่โชว์นั้นได้เลยคะ สมมติว่าในกล่อง
อย่าอ้าปากโหเลยค่ะทุกคน
สมมติว่าในกล่องนี้มีกางเกงในคุณพ่ออยู่หนูต้องใส่กางเกงในคุณพ่อโชว์ตอนนี้เลยนะครับเพื่อนๆกล้าไหม รับคำท้าไหม
รับ
รับคำท้าไหม
ทุกคนต้องรับด้วย
มองกล้องรับคำท้าไหม
รับค่ะ
โอเคแล้วก็ต้องทำตามกติกาในนี้นะคะใครจะได้อุ้ย
คุณยายมาลำเลยค่ะ
ไม่ต้องรับ ต้องรับ
เอากติกานี้เอานี้
คุณยายมาแล้วค่ะ
ถ้าจะจับก่อน
ในนี้ ในนี้มีหลอกอยู่2อันครับจะไม่ได้ของรางวัลมีหลอกอยู่สองอัน
แสดงว่าพ่อทำฉลากเกินใช่ไหม
ทำฉลากเกินไว้ครับผมใครจะได้เลขไหนไม่รู้ใครจะจับก่อนใครจะจับก่อน
ขอ ร้องเลย คุณยาย
ทำไมอ่ะลูกทำไมอ่ะ
ก็ให้โบเก้จับก่อนโบเก้คนเล็ก
ไม่เอาเอางี้ก็แล้วกันเอางี้ก็แล้วกันเพื่อง่ายสุดโอลาน้อยออกครับผมทั้ง 3คนเลย
ให้ออกอ่ะ
คุณยายจับก่อนเพื่อนโบเก้กับคุณแม่เป่ายิงฉุบกันครับครั้งเดียวเลยนะ
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ใครครับ
โบคุณแม่กรรไกร
คุณแม่
คุณแม่ชนะโบเก้จับที่2นะครับผมแล้วก็คุณแม่จับที่3นะครับผมเริ่มหรือยังเอาคนดีๆนะคนดีนะคุณยายนะคนอยากได้ของกล่อง
ชนะกระดาษค่ะ กล่องคุณยาย
ขอให้คุณได้
ไหนก็เลือกเอาครับผม
ขอให้คุณยายได้ของคุณโบเก้นะคะ
ดูหมายเลขก่อนนะครับเก็บหมายเลขก่อนนะครับผม
เก็บไว้ก่อนเหรอ
คุณยายโบเก้ไม่อ่านให้คุณยายเดี๋ยวเร็วไปอ่านเร็วไปอ่านหมายเลขอะไรเร็ว
คุณยายไม่ได้ใส่แว่น
อ่านว่าไงอ่านดูสิหมายเลขอะไร
มา 5 5
หมายเลข
คุณยายไม่ได้
5 ไม่ได้รางวัลนะครับเพื่อนๆครับ1 1 2 2 3 3แล้วก็4 4นะครับผมคุณยายเอาไว้จับทีหลังแต่มีคำสั่งให้คุณยายทำอะไรลูกอ่านเลย
เออ ดีเลย
ปี65คือปี
คือนักกษัตริย์อะไรคุณยายตอบก่อนปี2565นักกษัตริย์อะไร
นักกษัตริย์อะไร
กระจาอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
นักกษัตริย์อะไร
ปีนี้นักสัตว์อะไรคะ
ชวดฉลูขานหอมมาลงมาเสงว่าเมียแม่ว่ากาจอกุลคุณยายตอบ
กุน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 
กุลถูกไหมลูก
ไม่รู้อะ
ถูกไหมคุณแม่
คุณแม่ไม่รู้ค่ะ
เอาแล้วคุณยายผิดแล้วครับผม
ขนาดปีนี้ปีไก่เปล่าปีนี้ปีไก่ไหมเดี๋ยวนะช่วยฉลูขานถอมะโรงมะเสง
หืม
ปีนี้คือ
วอกละกาจอ
ปี
ปีหน้าปีหน้า
ฉลูครับผม
เอ๊ะโอ้เอา
เอา
ครับผมปีหน้าคือปี
ขาน
ขานครับผมคุณยายผิด1คะแนนนั่นคือปีเสือนะครับผม โบเก้จับครับ <laughs> เรียบร้อยแน่ๆ
ดู
เอาจับได้แล้วครับเอาอ่านเลยอ่านทำเองเลย
2 2
หมายเลข2ครับผมไหนโอ้โหเป็นกล่องที่โบเก้อยากได้อยู่แล้วนะครับผม
สีชมพูหวานมาก
เอา
สีชมพูคำสั่งอะไร
เลยค่ะ
มือขวาอ้อมจับหูซ้าย
มา เขาบอกว่าเอามือขวาอ้อมจับหูซ้ายครับอย่างนี้ค่ะหุย ไหนขอดูสิขอดูสิขอดูสิ
นิ้วของพ่อจับผมหรือเปล่าจับผมหรือเปล่า
ขอดูสิขอดูสิ ผ่านครับผมโอ้โห
ใครมอบคะใครมอบ
ยกให้ก่อนเลยโอเควางไว้ตรงข้างหน้าหนูนะครับโอ้โห อย่างสวยงามวางไว้ก่อนเดี๋ยวแกะพร้อมกันนะครับผม
ไหว้สวยงามเลย ให้พ่อก่อนไหมแม่ใช่ไหมแม่คนที่
แกะพร้อมกัน เอาคุณแม่ลุ้นคุณแม่ลุ้นเสร็จแน่ๆคุณแม่เอ๋ยเสร็จแน่ๆเอา
หนูกลัว
โบเก้ไปอ่านเร็วอ่านให้แม่เร็ว อ่านให้แม่หมายเลขอะไรหมายเลขอะไรบอก
ได้ไหม
3 3
สิ
โอ
33กล่องเล็กสุดเลย้นะครับเพื่อนๆครับอ่านว่าไง
เห็บภาษาอังกฤษคือ
เห็ดภาษาอังกฤษคืออะไรตอบ
มัชรูม
คุณยายน่าจะได้ข้อนี้ <laughs> เห็ดภาษาอังกฤษอะไรคุณยายจะตอบได้ไหมมัชรูม
เป็น ของที่คุณแม่ชอบค่ะมัชรูม
โอ้โหถูกได้ไง คุณแม่ได้ 33นะครับผม
เย้ขอบคุณค่ะ
ต่อไปคุณยายอีกหนึ่งรอบ <laughs> ว่าจะได้ไหม
เอาไหนคุณพ่อไม่ใช่เหรอ
ไม่เป็นไรคุณพ่อเอาไว้สุดท้ายคุณยายลุ้นอีกรอบที่2รอบแรกครับแบบนี่เขาเรียกว่าอะไรครับดวงไม่ดีเลยนะครับเพื่อนๆรอบที่2โอเคหมายเลขอะไรลูก
1 1
11 นะครับคุณยายได้
โอ้
โอ้โหกล่องใหญ่กว่าเพื่อนเลยลูก
กล่องสวยด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอามาดูสิ มาบอกว่าไง
ร้องเพลงช้างสองรอบ
ร้องเพลงช้างสองรอบให้ถูกครับยายเอาเริ่ม
ร้องอะไรร้องเพลงอะไรนะ
เอา ปรบมือพร้อมกันร้องเพลงช้างสองรอบ
เพลงช้าง เพลง
ช้าง
ช้างช้างช้าง
ช้าง
5 4 3 2 1
ช้างช้
ช้างช้างช้างหนูเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันละจะโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงสองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยา
อีกรอบค่
โอ้โ
ว
ะ
ห
ช้าง มีหูมีตา หางยาว
เรา แกล้งคุณยายหรือเปล่าลูก
ยายเก่งมาก
โอเค เสร็จแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วครับผม
ร้องเพลงจบอยู่นะคะ
อยากดูอ่ะย
จบแล้วครับ ส่งให้เลยอ้าวทุกคน
อยากดูอ่ะ
แสดงว่านี่ของพ่อเหรอโหยูนิคอร์นนะ
ของคุณพ่อคือเบอร์ 44 ครับผม
ไก่
อุ้ยง่ายพ่อไม่เอาแล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ไก่เก้าขามีกี่ตัว
เบาอ่ะ
ไก่เก้าขามีกี่ตัวไก่หนึ่งตัวมีสองขาไงไก่เก้าขามีกี่ตัวคุณยาย
9 2 18
ไก่เก้าขาก็มีหนึ่งตัวไงเพราะว่ากำลังก้าวเดินอยู่
ว้ายใช่ไหมลูกไก่เก้าขาดูสิเก้าขาดูสิเก้ามาเก้า เก้าโอ้ไก่ตัวเดียวคุณยายมีตัวเดียวครับคุณยายว่ามันเดินได้เก้าขา อ้าวแกะกล่องของขวัญเลยครับ Happy New Year and Merry Christmas แกะใครแกะมันเลยครับผมเชิญครับ
Things we bring to you and your kin.
แม่เปิดแม่เปิดโบเก้ดูโบเก้มาดูกับแม่เร็วมาดูกับแม่กันตื่นเต้นหนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
กุชชี่จากกุชชี่ครับผมดูสิน่ารักไหมลูก
อะไรอ่ะ โอ้
มีเม่นเจ้าเม่นแล้วก็ชุดน้อนนะครับผมไหนชุดนอนของเดี๋
โอ โอ้ยสกุชชี่อันนี้ไม่รู้ใครอยากได้นะเนี่ย
ยวชุดนอนของโบเก้หรือของแม่ไม่รู้แม่เปิดดูสิ แม่เปิดดูสิ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ชุดนอนโบเก้ แม่น่ารักไหมลูก
โอ้ยทุกคนแม่ใส่ได้ไหมเนี่ย
คุณแม่น่ารักไหม ถือว่าคุณแม่ใส่แล้วนะดูสิดูสิ เป็นคนแปะไปเลยนะครับผมเดี๋ยวใครจะเปิดก่อนแล้วโอ้ยให้ยายเปิดยายเปิดก่อนลูกเดี๋ยวเราลุ้นกับยายเดี๋ยวลุ้นกับยาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
อย่าเป็นนึง
เดี๋ยวคืออะไรลูก
โอ้ระวังระวังนนขวด
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
กล่องใส่เพชรครับเพื่อนๆครับกล่องใส่เพชรคุณยาย
อันนี้ของใครอ่ะ
เอ๊ะ
ของใส่เพชร
ไม่รู้ให้ยายดูเอายายดูเอายายยกขึ้นมาอันนี้กล่องใส่เพชรนะยายนะ
เออจริงด้วยจริง จะได้อะไรแน่
กล่องใส่เพชรใส่ทุกอย่างได้สมปิครับผม
โอ้
แต่ก็เราก็ใส่ได้เราอยู่
หนูแก่คนสุดท้าย
คุณยายเปิดสิเมื่อกี้ลุ้นคุณยายลุ้นคุณยายลุ้นคุณยาย
โอ้คุณยายได้ชุดของใครก็ไม่รู้นะคะ
เอา เปิดขึ้นมาสิ
คุณยายได้ชุดใคร
ได้ของคุณยายเองโอ้โห เป็น
ขอบคุณค่ะ
ชุดสวยมากคุณยายเลือกเองนะครับคุณยายต้องใส่นะครับใส่ได้เลย
แล้วคุณแม่ได้ของหนูไปแล้วหนูจะได้ของใครอ่ะ
โอ้คุณโบเก้เดี๋ยวไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้นโบเก้ตื่นเต้นมากเลยครับพูดเลยโอ้หัวใจ
เดี๋ยว แป๊บนึงแป๊บนึงเจ๊แป๊บนึงแป๊บนึง
หัวใจเต้นแรงมากเลย
เอาเชิญค่ะ
เอา
What?
คืออะไร
เฮ้ยก่อน
โอ
อ้าว
โอ้ยได้ถูกคน
ของใครอ่ะ
้ ของหนูลองใส่เสื้อดูสิหนูใส่เสื้อดูสิ
ของแม่เหรอ
หนูใส่เสื้อ หนูใส่
ของแม่
เอาเหรอเราได้สลับกันเหรอ
เอา ใส่ ใส่
แล้วพ่อจะให้ดินสอสีแม่ทำไมเนี่ย
ใส่ ใส่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยโบเก้
เข้าใจข้างเดียว
โบเก้
ของแม่เหรอ
อุ้ยพ่อได้ของตัวเอง
เอาใส่โชว์เลยครับผมโอเคแม่แกะเลยแม่แกะให้พ่อเลยแกะเลย
พ่อ ให้หนูดีกว่าให้
แม่หนูอยาก
ไม่เป็นไร
หนูแกะใช่แม่
แก่
เหรอครับโอเคครับ
รู้ว่าหนูอยากแกะ
โอ้โห โอเคมันหนูไม่ใส่ก็ได้ลูกหนูวางใส่ทาบตัวเองดูสิ
ดูสิคุณพ่อให้แม่เลยเนี่ย
ทาบตัวเองสิ ไม่เป็นไรค่ะโอเคทาบตัวเองสิครับ โอ้โหยูนิคันนะครับเพื่อนๆครับ สวยไหมสวยไหมมายูนิคันครับผม
แต่ว่า
ถ้าเราได้ของอะไรที่ไม่ตรงกันนะเพื่อนๆนะครับผมสามารถแลกเปลี่ยนกันได้ ค่ะเพราะไม่ตรงไงลูกใช่ไหมคะหนูก็แลกเปลี่ยนชุดนอนกับคุณแม่ได้โอเคไหมครับผม
แต่หนูอยากได้นี้
โอเคค่ะ
อันนี้หนูเอาไปอยู่แล้วครับผม หนูอยากได้จากกุชชี่
คุณพ่อหลอกแม่ใช่เปล่าเนี่ย
ใช่ค่ะหนูอยากได้จากกุชชี่ตรงนี้ค่ะหนูก็เอาได้ค่ะ
เอาสีมาหลอกแม่ใช่ไหม
เย้
นะคุณแม่ยกให้ดีไหม
โอ้คุณยายได้ทั้งสามชุดเลยเนี่ย
นี่ไงคุณยายคุณ
ไหน
โอ้คุณยาย
ยายมีเพชรด้วยดูสิ
ใช่
โอ้คุณ
ลูกแกะ
มีเพชร
ยายไปใส่ทอง
เข้าไปนี่
พลอยเลย
ยายบอกว่าขอบคุณ
ใช่ไหมเพราะว่าคุณยายทอง
ใส่ทุกอย่างเลย
คุณพ่อขอบคุณนะคะคุณ
มากมีทองเยอะ
นี่ไงโบเก้ดู
พูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่
โบเก้มาวางสิมาวางสิมาวางต่อกันสิ
ยายบอกว่าอะไรคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณนะคะคุณพ่ออ้าม
อุ้ย เดี๋ยววางสิลูกวางสิวางสิวางสิ
เสียงสาม
เอาวางไว้วางไว้
เอาวางโชว์สิลูกโอ้ทำไมมันเยอะขนาดนี้ล่ะ3ชั้นเลยเหรอของคุณพ่อครับแกะให้พ่อเลยเร็วพร้อมกัน
วางโชว์สิ
And bring it right here.
อุ๊
ดูค่ะนี่ครับ1ถุงเท้าครับผม
พร้อมเลย
เอาวางลง2ข้างล่างข้างล่างก่อนข้างล่างก่อน ข้างล่าง
อะไรอ่ะ
กระติก
อ้าวมีพ่อด้วย
น้ำดื่มของโบเก้พ่อยกให้หน
เย้
ู
ขอบคุณ
กระต่ายไหนยกสิ
อะไรมีของทุกคนเลยนะ
ยกสิ สวยไหม ดู เพื่อนๆครับสวยมากเลยครับดูโชว์เพื่อนๆหน่อย้มีลูกกระต่ายตรงไหนคะ
โอ โบเก้คงอยากได้ไปโรงเรียนนะคะ
ไหนมีลูกกระต่ายโอ้โห มาได้ไงเนี่ยเอาทำไมเยอะจังเลยกล่องนี้ชิ้นที่3ครับผม เป็นผ้าปูโต๊ะกับข้าวใหม่
โอ้
ตรงนี้นะครับผมในสีอะไรดูสีสิดูสีสิ
อันนี้เป็นของใช้
ไหนดูสีสิดูสีข้างหลังนี่สวยเห็นไหมลูก
สีม่วง
สีม่วงลายใช่ไหมลูกฝั่งนี้ค่ะเดี๋ยวจะเพิ่งแกะก็ได้ครับผมเดี๋ยวคุณแม่ปูตรงนี้แทนนะครับเพราะว่าคุณแม่อยากได้คุณแม่คุณพ่อก็เลยมอบให้คุณแม
อ๋อขอบคุณค่ะ
ไม่มีของพ่อเลยเหร่อ
ก็แค่นี้ครับผมคุณพ่อก็ใช้งานกับทุกคนได้ครับผม โอเคเป็นไงสนุกไหมครับผมวันปีใหม่เราแล้วขอพรจากคุณยายก่อนก็แล้วกันนะครับเป็น
ขอให้ทุกคนมีความ
เออ
ไปอยู่กับแม่อยู่กับแม่
ปีใหม่วันนี้นะคะ ปีใหม่วันนี้เราเริ่มก่อนเพื่อนๆเลยนะครอบครัวเรา
กอดหน่อย
เพราะว่าเป็นครอบครัวสุขสันต์ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนปราศจากสิ่งเลวร้ายต่างๆทำบุญทำทานครั้งไหนก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะส่วนบอยเก้ก็ขอให้เป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่
เอารับพรคุณยายไหว้ก่อนไหว้ เอารับพรจากคุณยายสิจ้าลูก
แล้วก็ตั้งใจเรียนหนังสือนะคะ ก็มีแค่นี้ค่ะ
สาธุขอบคุณครับโอเคปีคลิปใหม่ครั
สาธุ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
บ
subscribe ให้ช่อง BOKEH TV ด้วยนะคะบ๊ายบา
สวัสดีปี
ย มีใหม่นะคะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร บเอาคุณยายต้องใส่เสื้อโชว์หน่อยนะครับ ตัวนั้นครับผมสวยมากเลย
ใส่เสื้อโชว์หน่อย
โอ้โห
เสื้อโชว์เหรอโอ้ลายๆเหมือนคุณยายเลยคุณยายชอบ
คุณยายชอบอยู่แล้วไหนเจ้าเม่นเจ้าเม่นตาสวดนะคะ ดูสิ
เขาขอคุณแม่อยู่แต่คุณแม่ไม่ได้
หุย โอ้คุณยายสวยพอดีเลยคุณยายไปเที่ยว โอเคดูสิลายเอาคุณยายไปส่องกระจกดูสิ
จะยิ้มหน่อยยิ้มเป็นลูก
คุณยายไปส่องกระจกไปส่องกระจกดูหน่อยคุณยายเที่ยวก่อน นะพอดีพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่ นะ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับ
คนไปเลย
ไปดู
Santa Claus tonight. Sing a sleighing song.